สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดวันที่สิบหกมีนาเนาะจ้าพี่น้องก่อนสิไปรับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าและขั้นตอนสำคัญอยากก็ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้าพี่น้องยามยายไพศรีอัปเดตคลิปใหม่ๆก็สิบ่ได้พลาดชมพลาด เบิ่งเนาะพี่จ้าพี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้บนงวดที่แล้วเนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าแปดมาว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าแปดมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพิ่นก็มาหลักหน่วยเนาะจ้าเนาะงวดที่แล้วเนาะก็เข้าสามแปดเนาะจ้างวดนี้ไปตามต่องวดนี้เลยเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นว่าเด่นบนสิบหกมีนาว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็ให้ เก้าว่าสั่นมีสิทธิ์มาได้หลักสิบหลักหน่วยและหลักร้อยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางล่างของเพิ่นเนาะจ้าเนาะเด่นล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นบอกว่าแปดกับเก้ามาได้หลักสิบและหลักหน่วยเนาะจ้าพี่น้อง แนวทางต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอดสายฟ้าเนาะพี่น้องเนาะก็เขา เลขวิ่งของเพิ่นก็เข้ามาตั้งแต่วันที่สิบหกเดือนสองเนาะพี่น้องเนาะเข้าบนเข้าล่างว่าสั่นงวดวันที่หนึ่งมีนาของหันก็เข้า บนเข้าล่างคือกันเนาะจ้าพี่น้องแต่ว่าล่างข้างบนมันเข้าหลักร้อยเนาะจ้ามาตามต่อเลยเนาะจ้างวดนี้เพิ่นให้มา บนว่าสั่นจ้าเพิ่นให้วิ่งหกมาล่างเพิ่นให้วิ่งเก้ามาว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้อง แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้สิบหกมีนาว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเน้นเน้นวิ่งเก้าว่าสั่นเนาะจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าว่าสั่นเนาะจ้า แนวทางต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอดนิรนามเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มาว่า เก้าสี่สี่เก้าว่าสั่นจ้าของแอดนิรนามเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของเด่นบนแอดไกรทองเนาะจ้างวดที่แล้วก็บ่ได้เอามาลงให้เบิ่งเนาะจ้างวดนี้เพิ่นเอามาลงก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นบนคงที่ว่าสั่นแปดเก้าศูนย์มาหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ก็เด่นล่างว่าสั่นเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็ให้มาเจ็ดแปดเก้าว่าสั่นเนาะจ้าก็ชมพิจารณาเบิ่งเด้อจ้างวดสิบหกมีนาเนาะจ้าเนาะ แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้ซื้อหวยยังโยมมาสั่นเนาะจ้างวดที่แล้วก็เอาลงให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะบนเพิ่นก็ให้มาเข้า ห้าสามแปดเต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอโทษขออภัยเด้อจ้ะห้าสามแปดตรงๆแล้วก็สองตัวเพิ่นก็เข้าสามแปดเนาะจ้าเนาะ มาตามต่องวดต่อไปเลยเนาะจ้าพี่น้อง สิบหกมีนาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา หกห้าแปดห้าแปดเก้าสองตัวเพิ่นก็ห้าแปดแปดเก้าและเก้าห้าว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องมักตัวใดชื่นชอบตัวใดก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวมันสิเบิดก่อนเนาะจ้าเนาะ แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้ไผ่สีทองว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องแนวทางล่างของเพิ่นเด้อจ้าเพิ่นก็ให้มา สามสามสี่สามห้าสามและสามหกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะแนวทางของไผ่ไผ่สีทองเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้ แอด ละเด่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าวิ่งล่างมาตัวว่าซั่นเพิ่นก็ให้สามมาสามล้านห้ามาห้าล้านรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางบนของเพิ่นเนาะจ้าแอดละเด่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าหนึ่งมาหนึ่งล้านสองมาสองล้านรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ของแอดละเด่นเด้อจ้าพี่น้องเด้อวิ่งบนกับวิ่งล่างเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางต่อไปเลยจ้าอันนี้ บนมาครบทุกตัวเนาะพี่น้องเนาะบนมาครบสามตัวงวดที่แล้วแกแพ้สีก็เอาให้มาให้เบิ่งอยู่เนาะจ้างวดนี้มาตามต่อเลยเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ให้มามี เก้า ศูนย์สาม สี่แปดหกเนาะจ้าพี่น้องเนาะมาครบบนบนทั้งสามตัวเลยเนาะจ้าพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง แนวทางต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้ของนักล่าตัวเลขเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอาของยาโมออกศึกมาจับคู่ให้เนาะจ้า จับคู่ให้เด่นล่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มาจับคู่ถ้าสามมาก็มี สามห้ากับสามหกเนาะพี่น้องเนาะถ้าหกมาก็สี่หกและหกโอ้ยหกสี่หกห้าเนาะพี่น้อง ถ้าสี่มาเพิ่นก็ว่าสี่ห้าและสี่เก้าถ้าเก้ามาก็เก้าห้าและเก้าแปดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะมักคู่ใดชื่นชอบตัวใดก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อจ้าพี่น้องเนาะ มันเป็นข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องแนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทาง เดินดีว่าซั่นหนึ่งมีนาเพิ่นก็เข้าเจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้มาตามต่อเลยเนาะจ้าเนาะเพิ่นให้ตัวใดมาแน่เนาะ เพิ่นก็ให้สามแปดสามเจ็ดสามหกสามห้า สองแปดสองเจ็ดสองหกและสองห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสูตรนี้มาบนมาล่างเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาสามแปดแปดสามสามเจ็ดเจ็ดสาม สามหกหกสามสามห้าห้าสามสองแปดแปดสองสองเจ็ดเจ็ดสอง สองหกหกสองและสองห้าห้าสองว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นว่ามาได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อจ้าพี่น้อง แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้งวดที่แล้วเพิ่นเข้าโตดเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ก็มาตามต่อเลยเนาะชัดบ่เนาะจ้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ให้มา เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์แปด ศูนย์สามสี่ ศูนย์สามหก ศูนย์สามแปด สามสี่หก สามสี่แปด และสี่หกแปดว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้อง ก็แคปหน้าจอไว้ชมไว้พิจารณาเป็นแนวทางก็ได้เด้อจ้ะ อาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แอดมุกเพิ่นบอกว่า วิ่งล่างเนาะจ้าเนาะศูนย์กับเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้สี่กับเจ็ดกับเขาเจ็ดเนาะจ้าพี่น้อง ตามต่อเลยเนาะจ้าเนาะอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า ตามต่องวดสิบหกมีนาว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มา มี สี่แปด สี่เจ็ด หกแปด หกเจ็ด แปดแปด และแปดเจ็ดว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นเข้าเจ็ดสามเด้อจ้านี่ แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแนวทางรัฐบาลว่าซั่นมาวิ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ วิ่งบนเพิ่นก็ให้สามกับสี่มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มาวิ่งล่างเพิ่นบอกว่า สี่กับห้ามาตัวใดตัวหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องก็ มักตัวใดชอบตัวใดก็จวดจัดขอให้มีโชคมีลาภเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า หวยลัดผ้ารวยว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ เสือกผูกคอคนตายว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าบนว่าซั่นเพิ่นก็ให้มาสี่สี่หกว่าซั่นจ้าข้างล่างเพิ่นก็ให้มาเจ็ดเจ็ดว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง จ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศเนาะจ้าเนาะพี่น้องบ้านเฮาเนาะที่เขามารับชมรับฟังก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮง สุขๆมั่นๆเฮงๆรวยๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า